ก็มีการพูดกันนะครับในโลกโซเชียลว่าทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตัวแทนของประชาชนแล้วทำไมต้องไป ใช้ความรุนแรงในสภาจะเป็นเขาเรียกว่า ตัวอย่างที่ดีให้สังคมได้อย่างไร เป็นตัวอย่างที่ดีให้ชาวบ้านได้อย่างไร นะครับในเขตจังหวัดไหนก็ไปพิจารณานะครับ ถ้าจะไปเลือกเขาเข้ามาอีกก็ต้องคิดดูเดี๋ยวเขาไปตบใครอีกแล้ววุ่นวายอีกนะ อันนี้มันจะอยู่ที่ประชาชนนะ ผมก็จะพูดนี่ผมจะไม่ได้โทษการเมืองนะนักการเมือง แต่ประชาชนนี่แหละเป็นคน ส่งเข้าไป อย่าไปโทษนักการเมืองอย่างเดียว ประชาชนไม่ค่อยคนไทยเป็นอะไรที่ลืมง่าย ลืมง่ายมาก ลืมไปแล้วว่าท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะเคยปฏิวัติมาลืมไปหมดแล้ว แปดปีลืมเร็วมากเลย นะฮะ นี่คือเราไม่รู้สิทธิเสรีภาพของเราไงเราจึงลืมเร็ว แต่ถ้าเรารู้ว่าสิทธิเสรีภาพเราคืออะไรล้านปีก็ไม่มีลืม เพราะเราจะรู้ถูกว่าถ้าพูดถึงคนที่ไม่ได้เราถูกละเมิดสิทธิตลอดเวลา เหมือนเราโดนข่มขืนน่ะเอา มันก็ไม่ได้แตกต่างกันละครับ ขืนใจเราอะแต่เราบอกว่าเฮ้ยสิทธิ์เราแล้วคุณไปใช้สิทธิ์เราได้ยังไง แต่บางคนก็บอกว่ายินดีให้ข่มขืนเขาอุปมานะผมไม่ได้ว่าพวกท่านทั้งหลายนะ แต่มีความรู้สึกอย่างนั้นว่า มันไม่มีอะไรหรอกนะก็ให้เขา ขนาดญาติผมพี่ผมนี่แหละบอกว่าเฮ้ยให้เขาบริหารบ้าง โอ้โหพูดอย่างนี้เลยนะนี่ข้าราชการนะระดับสี่สิบเลยนะ ผมบอกว่ามันไม่มีปัญหาหรอกที่อยากจะไปบริหารแต่มันต้องเข้าไปตามตอกออกตามประตู ก็รอสี่ปีก็ไปลงสมัครสู้กัน อย่ามาใช้ระบบแบบนี้เข้าไปมัน มันเสียเด็กจะคิดยังไงเด็กยุคใหม่เกิดมาเนี่ยตั้งแต่เนี่ยแปดปีใช่ไหมตอนนั้นมันสิบขวบตอนนี้มันสิบแปดปีเลือกตั้งได้แล้ว มันเห็นนะเราทำแบบนี้มันจะคิดยังไง อย่าไปโทษเด็กเขาเลยที่ออกไปนะครับที่เขาไปประท้วงเพราะเขาอยู่มาแปดปีสิบกว่าปีเขาก็รู้เรื่องจำความได้เขาก็เจออย่างนี้ตลอดเขาไม่เห็นอนาคตอะไร ไม่รู้เรื่องอะไรและไม่เคยพูดอะไรให้เห็นว่าอนาคตสามปีข้างหน้าจะมีอะไรสี่ปีข้างหน้าจะห้าปีไม่มี แม้แต่บอกว่าจะอยู่สิบปีก็ยังไม่บอกเลยจะอยู่ทำอะไร ยังไม่มีบอกว่าผมจะพลิกประเทศนี้ให้มัน ไม่เคยใครมีใครทำมาก่อน จะพลิกยังไง จะใช้แทรกเตอร์เหรอไถเหรอ มันต้องอธิบายได้ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้มีเลยวันนี้ผมถือว่ามาอภิปรายนอกสภาหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมจะเล่าฟังเรื่องนักการเมืองนะ เพราะว่า วันนี้ เขาก็โหวตกันเรียบร้อยยกมือกันเรียบร้อยแล้วล่ะครับ จริงๆจะเข้าเรื่องมันต้องบนหน่อยนะก็ตีเขาเรียกว่าขี่ม้ารอบค่ายสักนิดนึงเพื่อรอท่านผู้ชมเข้ามาแต่จริงๆผมไม่ได้สนใจหรอกครับว่าส่วนท่านจะเข้ามาฟังไม่ฟังได้ท่านก็ไปฟังทีหลังก็ได้เพราะยุคนี้มันยุคโซเชียลมันเก็บไม่ได้นะครับ ก็ปรากฏว่าเอาละอภิปรายไม่งบประมาณ นะก็ซัดกันนัวเนียแล้วอธิบายชี้แจงกันนะด้วยเหตุด้วยผล นะครับก็ผ่านมาได้ด้วยดี ซึ่งก่อนจะอภิปรายมีคนถามผมเหมือนกันว่า จะรอดไหมรัฐบาลผมบอกรอดล้านเปอร์เซ็นต์งบประมาณผ่านแน่นอนยังไงก็ผ่าน นะฮะ แต่คนเป็นนายกรัฐมนตรีหรือฝ่ายรัฐบาลมันก็ไม่แน่มันก็กลัวดิ กลัวทำยังไงฮะ แน่นอนแล้วครับก็ต้อง ต้องรวบรวมไม่ได้แล้วครับว่าเอ้ยเสียงจะแตกกันนะนู่นนั่นนี่นะครับ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีด้วยคะแนนสองร้อยกว่าเสียงกับร้อยกว่าเสียงนะครับเป็นเอกฉันท์นะงบประมาณประจำปีห้าหกผ่านไป นะครับสามารถที่จะอยู่ต่อได้ ไม่มีการลาออกไม่มีการหานายกใหม่อะไรนะครับ ผ่านไป ทีนี้ พอยต์ของมันวันนี้ที่ผมจะมาพูดก็คือว่า ในระหว่างที่มีการโหวตกันเนี่ยสสทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น พรรคเล็กพรรคน้อยหรือว่าในส่วนตัวของสส มีสิทธิ์ยกจะยกค้านหรือไม่ค้านจะเห็นได้คือสามารถทำได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าเขาเรียกว่าระเบียบปฏิบัติหรือจรรยาบรรณสสน่ะมันต้องมี สมมติว่าเราเข้าไปเป็นสสในนามของพรรคใดพรรคหนึ่งตั้งแต่เริ่มต้นเราหาเสียงมาอย่างนี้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  แน่นอนละครับ ถ้าพูดถึงจรรยาบรรณสสมันก็ต้องผ่านสมัยนั้นไปก่อน ค่อยไปว่ากันถ้าอยากไปอยู่พรรคอื่น ไม่ใช่ไปเปลี่ยนม้ากลางเสือกเปลี่ยนกลางคันอยู่งั้นหรือที่พวกเราเขาเรียกว่า ถูกซื้อตัวไป บางคนก็บอกอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ ขายตรงขายตัว ในระหว่างกลางคันในสมัยเนี่ย อันนี้แหละมันเป็นปัญหามาก มันเป็นปัญหามาก มันทำให้อุดมการณ์ที่เคยคิดว่าจะเข้ามาขับเคลื่อนนโยบายคือเราหาเสียงไว้อย่างไรตอนที่เราจะเข้ามาเป็นสส แต่พอเข้าไปแล้วเราไม่ได้สนใจสิ่งที่เราหาเสียงแล้วก็ถีบหนีเข้าไปสิ ไปซะแล้วก็ไปอยู่พรรคใดพรรคหนึ่งตามที่เราอยากจะไป อย่างนี้นี่ เขาเรียกว่ามันไม่มีจรรยาบรรณหรือไม่มีความรับผิดชอบในสิ่งที่ตนเองทำถามว่ามีความผิดไหมจะบอกว่าเป็นความผิดก็เป็นความผิดนะ แต่กฎหมายไม่ได้บอกว่าต้องไปจับเป็นความผิดแต่มันไม่มีจรรยาบรรณ อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นในสมัยที่ผ่านมาก่อนนั้นก็มี แต่ในการโหวตครั้งนี้ชัดเจนนะครับหลังจากที่มีการโหวตเสร็จแล้ว ก็มีนักการเมืองออกมาพูด ว่าสสในพรรคของตนเองนั้น เจ็ดคน นะครับฝ่ายฝ่ายค้านไปยกมือให้ฝ่ายรัฐบาล ออกชื่อมาชัดเจนจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ชื่ออะไร นะครับ ซึ่ง โดยปกติแล้วนะการเขาเรียกว่าแหกมติพรรคเนี่ย มันมีไหมมันมี แต่ว่ามันจะต้องด้วยเหตุผลที่อธิบายได้กับพรรค ไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุอธิบาย แล้วก็ยกมือให้ ฝ่ายรัฐบาลหรืออะไรพวกนี้แต่นั้นฝ่ายค้านจะไปตรวจสอบได้ทำได้ยังไง ไม่มีอุดมการณ์เขาเรียกว่าคนสสแบบนี้คือสสที่ไร้อุดมการณ์ แล้วท่านจะเลือกสสแบบนี้เข้าไปในสภาเลือกไปมันก็จะมันหาเสียงกับเราอย่างนี้แล้วมันเข้าไปในสภาเสร็จแล้วมันก็ไป ไม่รับผิดชอบในคำพูดแล้วเราจะได้อะไร นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเยอะขึ้นเลยนะสสจะเริ่มไม่ไม่มีความละอาย แต่ก่อนมีอยู่เชียงใหม่คนหนึ่ง นะครับ ก็ชัดเจนอันนั้นก็ก็เปิดตัวแรงเลยนะแล้วเขาก็มา cheer up ใหญ่เลยนี่ไปบ้านใหม่เขาเนี่ย แต่ในครั้งนี้นี่มีถึง เจ็ดคนถือว่าเยอะมากนะในพรรคหนึ่ง ผมก็เลยมานั่งนึกว่าเออว่ะมันเป็นไปอย่างที่เราเคยพูดไว้ ผมเคยพูดไว้นะครับใน อี พี ก่อนๆว่า ผมเนี่ย จัดสสเนี่ย จัดเขาเรียกว่าจัด แยกประเภทสสออกเป็นสามประเภท ผมก็มาคิดเองของผมนี่นะ จากประสบการณ์ที่ผมไปนี่แหละ ลงไปสมัยเดียวนี่แหละ ผมก็เลยแยกสสออกมาเป็นสามประเภทอย่างนี้นะครับ อันนี้ประโยชน์จะขึ้นจะตกกับชาวชาวบ้านนะไม่ได้เกี่ยวกับสสนะสสอะไรยังไงเขาก็ มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ประเภทที่หนึ่งคือสสที่เข้าไปทำธุรกิจ คือทำ business คือหาตังค์ผมไม่ได้ว่าใครไม่ได้เจาะจงใครนะ ถ้าไม่มีกันแล้วไม่ถูกใครกันแล้วไปไม่ได้มีปัญหามันเป็นเรื่องที่คู่กันกับโลก คือเข้าไปนี่แสวงหาผลประโยชน์ ไม่ได้มีอุดมการณ์อะไร ถ้าตรงไหนได้เข้าไปแล้วได้งบประมาณนู่นนั่นนี่มองเห็นแล้วก็มองถ้าได้ตังค์เอาอะ จะไปอยู่พรรคไหนก็ได้แต่ได้ตังค์เอา ไม่มีอุดมการณ์อะไรขอให้ได้ตังค์ไปทำ business ไปทำธุรกิจการเมือง ประเภทนี้ จะถูกซื้อตัวง่าย ก็เพราะมันไม่มีหลักการอะไรแต่เงินมาก็ไปเลย ประเภทนี้นี่ ใช้ไม่ได้เลยนะใช้ไม่ได้เลย อันตรายนะถ้าเข้ามาอยู่พรรคไหนนี่ก็อันตรายสมมติมาอยู่พรรคแผ่นดินธรรมนะสมมติได้เป็นสสแล้ว แล้วก็ย้ายไปอยู่พรรคอื่นอย่างเงี้ยโอ้ตายเลย เสียเสียความรู้สึก เสียเสียหมดแล้วฮะ ไม่ได้เลย นี่คือสสประเภทแรก ก็คือพวกสส business ผมใช้ชื่ออย่างนั้นนะฮะ อีกประเภทที่สอง ประเภทที่มีอุดมการณ์ เป็นประชาธิปไตย อันนี้ก็จะมีนโยบายยึดโยงประชาธิปไตยมีอุดมการณ์ที่จะเข้าไปขับเคลื่อนเพื่อจะทำงานตนเองนะครับก็จะถูกโอเคแล้วครับถ้ามันได้เป็นไปตามที่ทำไว้มันก็ได้อยู่แล้วล่ะก็คืองบประมาณนู่นนั่นนี่เงินเดือนเงินเดือนก็ว่ากันไป แต่จะไม่ พูดง่ายๆจะไม่ขายจิตวิญญาณจะไม่ขายอุดมการณ์ พวกนี้ก็จะอยู่แน่นนิดนึง นะฮะก็คือจะยึดโยงมติของพรรคถ้าจะไปจันโดยจรรยาบรรณก็คือให้พ้นสมัยนั้นไป ให้ผ่านการเลือกอการสมัยนั้นสี่ปีไปจะย้ายพรรคก็ค่อยย้ายไม่ใช่มาย้ายกลางคันอย่างเงี้ยถ้าไอ้ย้ายกลางคันนี่เป็นประเภทแรก เป็นประเภทแรก นะครับอะไรที่บอกย้ายแล้วอยู่รัฐบาลอยู่ทำไมฝ่ายค้านมันอดอยาก ไม่ได้ว่าคุณสมัครสสไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเป็นรัฐบาลอย่างเดียวนะคุณไปทำหน้าที่คุณเป็นฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ให้ประชาชนได้ ก็ตรวจสอบถ้ามันไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ทำหน้าที่ไป ไม่ใช่ว่าคนจะเลือกให้ท่านก็เป็นรัฐบาลอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ สสประเภทที่สอง และสสประเภทที่สาม ผมใช้คำว่าสสที่มี จิตวิญญาณสสที่มีจิตวิญญาณหมายความว่า อันดับแรกไม่ต้องพูดถึงเขาหรอกเงินเนี่ยซื้อเขาไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้สนใจเรื่องเงินเขาไม่ได้อยากมาทำเพื่อจะหาเงิน อันที่สองในเรื่องประชาธิปไตยโอเคเขาก็เห็นดีนะมันก็ใกล้เคียงกับสิ่งที่เขาต้องการแต่เขามีจิตวิญญาณมากกว่านั้นก็คือเขาต้องการปกป้อง สิ่งที่เขาเชื่อและศรัทธา ผมเอาคำกว้างๆนะเชื่อและศรัทธา มันจะมีอยู่สามแบบนี้แหละที่อยู่นะในสภาแต่สสแบบที่สามอ่ะผมบอกเลยของคนพุทธน่ะไม่มี มันยังไม่มีที่เข้าไปในสภาแต่นั้นมันจะมีอยู่สสสองประเภทเท่านั้นที่อยู่ในสภา นะฮะ ส่วนจิตวิญญาณเนี่ยก็คือจะเข้าไปทำอะไร ไอ้เรื่องจิตวิญญาณพวกท่านก็รู้นะครับมันไม่ได้มีแค่ในเมืองไทยนะที่ผมพูดมันมีทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นยุโรปผมเคยเล่าให้ฟัง นะครับเขาเรียกสสพรรคคริสเตียนสสพวกนี้ต้องมีเพื่อเข้าไปดูแล กฎบัญญัติข้อกฎหมายที่จะออกมาไม่ขัดหลักต่อความเชื่อที่เขามี ไม่งั้นศาสนาเขาก็อยู่ไม่ได้ในประเทศนั้นๆสิ พอจะมองออกแล้วนะ ฉะนั้นจำเป็นไหมในสังคมไทยผมบอกว่าในยุคนี้จำเป็น แต่สมัยก่อนไม่จำเป็น นี่คือสิ่งที่ ผมมองเห็นว่าในสภาที่เขาโหวตกันเนี่ย มันมีสสเริ่มจะมีสสแบบแรกมากขึ้น คือยังรู้และสมัยหน้าไม่อยู่แน่นอนพรรคนี้ นะ ก็เลยไหนๆไม่อยู่แล้ว ก็รีบไปกลางคันซะไอ้พวกนั้นก็ต้องการคะแนนเสียงเพื่อให้มัน เสถียร เพื่อจะมีการ เดี๋ยวคะแนน สูสีสูสีอันตรายอาจจะมีการ เขาเรียกว่า ต้องมีการ ยุบสภาได้ ก็เลยต้องมาหาเสียงไว้พวกนี้พวกนี้ปุ๊บพอมาหาเสียงเขาจะมาหาเฉยๆเหรอ มาพูดเฉยๆแล้วได้ไปเหรอไม่มีแล้วครับ อืมไม่มีแล้วครับ มันก็ต้องมีนอกมีในมีใต้มีบนมีเหนือมีล่างว่ากันไป นะครับมันก็ชัดเจนนะที่เขาอธิบายในในสภาก็ชัดเจนนะครับสสที่ ก็เริ่มมีการมาเปิดตัวในจังหวัดนั้นบอกว่าจะได้ยกจังหวัดสสในจังหวัดนั้นก็ รีบมูฟไปทันที ไปยกมือให้ฝ่ายรัฐบาลนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง ถ้ามันเป็นแบบนี้การเมืองที่ได้คนแบบนี้เข้าไปในรัฐสภาเยอะๆมันจะทำให้ ประชาชนเสียผลประโยชน์นะ เราไม่ได้อิจฉาเขาหรอกที่เขาไปแล้วเขาได้นู่นได้ได้นี่ไม่เลย แต่ว่าสิ่งที่จะเป็นประโยชน์แต่ประชาชนอ่ะมันไม่ได้ เพราะว่าคนเหล่านั้นไม่ได้ตัดสินใจอยู่ในอยู่บนพื้นฐานของ ผลประโยชน์ของประชาชนแต่ตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ของตนเอง ถ้าสสแบบนี้มีเยอะๆในสภา ประเทศนั้นไม่เจริญ เพราะอะไรเพราะเข้าไปทำ business กันเยอะไง อ่าอันนี้คือสิ่งที่ อยากจะเล่าให้พี่น้องฟังว่า เวลาจะเลือกคนที่จะเข้าไปทำงานให้เรา แน่นอนแล้วครับมันเลือกยากมากนะ มันเลือกยากมากที่จะได้คนที่เข้าไปและยืนหยัดอยู่บนความถูกต้องจนพ้นสมัยนั้นไป วิธีเดียวละครับก็ต้องเฟ้นต้องดูต้องหาเพราะว่าสสมันจะอยู่ใกล้เรานะไม่ได้ไปไกล นะครับดูการพูด นะโกหกบ่อยๆไม่มีสัจจะ อะไรพวกนี้มันก็จะพอเดาออกได้ว่าคนพวกนี้ก็ เป็นสสประเภทแรกไร้อุดมการณ์ ไม่มีอุดมการณ์ทางการเมืองที่ชัดเจน อย่างนี้ ว่าพูดตรงๆก็ไม่ต้องสนับสนุนให้เข้าไปครับเพราะว่ามันจะไปทำให้ระบบการเมืองนั้น อ่อนแอ อันนี้คือสิ่งที่เห็นแล้วก็มาเล่าให้พี่น้องฟังตามมุมมองของผมนะที่ได้สังเกตการการ เขาเรียกว่าการอภิปรายในล่าสุดครั้งนี้นะครับแล้วก็มีท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในพรรคการเมืองเพื่อไทยออกมาพูดสสของพรรคท่านนั้นเจ็ด เจ็ดคนนะครับพรรคเพื่อไทยนะครับไปยกโหวตให้ ฝ่าย รัฐบาล ก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับมันเป็นเรื่องของจรรยาบรรณของพรรคนักการเมืองแน่นอนคุณมีสิทธิ์ที่จะโหวตให้ใครก็ได้ไม่เห็นด้วยก็ได้เห็นด้วยกับรัฐบาลก็ได้ก็จริง แต่ว่าคุณต้องอธิบาย ให้พรรคฟังได้ว่าคุณไม่เห็นด้วยกับพรรคเรื่องอะไรเป็นเหตุเป็นผล นะครับคณะกรรมการพรรคเขาก็จะได้ทำความเข้าใจให้คุณว่า เราจำเป็นต้องโหวตไม่เห็นด้วย เพราะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่ได้หมายความว่า ท่านไม่ได้ชี้แจงกับพรรคแล้วอยู่ๆท่านก็ไปยกมือให้ ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งอย่างนี้เขาเรียกว่ามันมีนอกมีใน ผมไม่ไม่อยากใช้คำว่าอะไรนะได้กงได้กล้วยอะไรนะที่เขาว่ากันนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ ต้องจับตาแล้วครับถ้าเราจะพัฒนาประเทศไทยไปด้วยกันนักการเมืองเราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในการเขาเรียกว่า เลือกไปแล้วก็ต้องดูด้วยว่าคนที่เขาเลือกที่เราเลือกไปนั้นได้ไปทำหน้าที่แทนเราหรือไม่หรือไปเพื่อทำธุรกิจของตนเองอันนี้คือสิ่งที่ มันเกิดขึ้นเราจะพยายามใช้บทเรียนที่มันเกิดขึ้นจริงมาพูดนะครับจะไม่พูดในสิ่งที่มันเกิดยังไม่เกิดขึ้นก่อนเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่สิ่งที่ผมพูดนี้มันมีการไปโหวตให้ฝ่ายรัฐบาลจริงนะครับเจ็ดท่านตามที่ท่าน ภูมิชัยอ่ะ ภูมิธรรมอ่ะนั่นแหละท่านออกมาพูดนะครับรายชื่อท่านไปหาได้นะครับก็ไม่ต้องผมไม่ลงรายละเอียดรายชื่อนะอ่าจริงๆก็ลงได้ไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดหรอกครับเขาก็ไปยกให้จริงนะก็ตามนั้น ก็ มาไล่เลียงให้พี่น้องพวกเราได้รับทราบนะครับอัปเดตแล้วก็พูดถึงการเมืองแล้วก็ ถ้ามันผ่านไปอย่างนี้ปุ๊บแน่นอนครับรัฐบาลก็จะอยู่ต่อไปจนครบเทอม ในระหว่างนี้ ถ้าเราบอกว่าอยากจะมาขับเคลื่อน นะครับพรรคการเมืองเกี่ยวกับความเชื่อหรือว่าพระพุทธศาสนาเราก็ต้อง หาวิธีการเตรียมความพร้อมในการที่จะทำงานแต่ถ้าเราบอกว่าไม่จำเป็นหรอกนู่นนั่นนี่เราก็ไม่ต้องจำเป็นก็ปล่อยให้เขา หาเสียงกันไปว่ากันไปก็ไม่ได้มีปัญหานะครับก็เป็นสิทธิเสรีภาพนะครับเราจะทำอะไรก็เป็นสิทธิ์ของเรานะครับวันนี้ผมก็เพียงมาเล่าให้ฟังในมุมมองของคนคนหนึ่งที่เห็นนะครับแล้วก็มาชี้ประเด็นว่า ทำไมเขาทำอย่างนั้นเพราะอะไรเขาถึงทำอย่างนั้นแรงจูงใจคืออะไรถ้าจัดในลำดับของนักการเมืองที่เล่ามาทั้งสามนัก ประเภทคนเหล่านั้นอยู่ประเภทไหนแล้วเราควรจะหานักการเมืองแบบไหนเข้าไปทำหน้าที่แทนเราในในสภาเพื่อที่จะให้ประเทศชาติเป็นประชาธิปไตยที่ผมพูดมาไม่ได้มีอะไรนะครับไม่ได้มีอะไร ไม่ได้เข้าข้างใครนะครับพูดถึงเหตุถึงผล ถึงการตัดสินใจและถึงการทำพรรคการเมืองตามสติปัญญานะครับไม่ว่าผมจะพูดในตอนไหนนะครับก็ดูก็ขอบคุณนะครับ